สวัสดีครับทุกคน นอนกันหรือยัง ไม่มีอะไรทำเลยวันนี้ เพิ่งจะดูหนังเสร็จครับ เพิ่งจะดูเสร็จใหม่ๆ ดูด้วยไหม แฮร์รี่พอตเตอร์ ภาค ภาคไทย แล้วก็ เอ ที เอ็ม เออรัก เออเรอ อย่าไปซื้อซีดีปลอมนะครับ เดี๋ยวเขาไม่มีเงินลงทุนหนังเรื่องต่อไป แต่อันนี้ผมก็สงสัยจะเป็นแผ่นซีดีผี แล้วก็ หนังเรื่องอะไรเนี่ย โอ้โห ทรอย เทพเจ้าสายฟ้า โหเรื่องนี้บอกได้เลยว่าสนุกมาก เสียทีมันภาคไทยมันฟังไม่ออก มันอยู่สวีเดนโดน แล้วก็ อยากให้ทุกคน คนที่ยังไม่นอนนะครับ สวดมนต์ก่อนนอนหน่อย หนังสือพระเนี่ย พระอาจารย์โต โห สมเด็จพระอาจารย์โตครับ แล้วก็ นั่งแต่งเพลง โอ้โห นั่งแต่งเพลงอะไรไม่รู้เนี่ย เพิ่งแชท บีบี โทรศัพท์ บี บี ซี หนึ่ง ของเมืองไทยนี่แหละ ซื้ออยู่ประเทศนี่มัน ก็ไปซื้อ iPod iPad iPhone ของเขามาเล่นด้วยเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่าเสียที ขี้เกียจใช้ สัมผัสยาก กดปุ่มดีกว่า รักษาไม่ทนให้แม่เขาใช้ แม่เขาจะบ่น บ่นนี่อะไรของเขาก็ไม่รู้ แล้วก็ถ้าจะโทรมาติดต่อ เออ ติดต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ เบอร์นี้ได้เลย เบอร์ ศูนย์แปดเก้า หกสี่สอง ห้าสามเก้าเก้า ครับ ไม่ใช่เบอร์ผมนะ บอกไปงั้นเลยหยิบโทรไปนะ ไม่รู้ว่าเป็นเบอร์ใคร แล้วก็ ถ้าอยากโทรมาให้ผมคนนี้แต่งเพลงให้ ก็ได้ครับ เดี๋ยว ถ้ากดไลค์เยอะๆ เดี๋ยวจะบอกเบอร์ให้ แล้วก็อยากได้เพลงอะไร ก็ เม้นเข้ามาเลยนะครับ คอมเมนต์ เพลงนี้ก็เพิ่งแต่งเสร็จครับ โอ้ นานมากเลย นั่งคิด เรื่องนี้มันมีปัญหา เพลงแค่ได้รักเธอ ฟังดูครับ ครั้งแรกที่ฉันมีพบเจอเธอวันนั้น หัวใจของฉันหยุดเต้นทันที อยากบอกเธอว่ารัก แต่ใจมันก็รู้ดี ว่าเธอนั้นคงมีเขาอยู่แล้ว แต่ใจมันยังดิ้นรนไปรักเธออีกต่อไป รู้ทั้งรู้ ว่ามันเป็นไปไม่ได้ เรานั้น มันห่างกันมันฟ้ากับดิน แต่ใจมันยังรักเธอไม่หยุดเลย จะเจ็บปวดอีกสักเท่าไร ฉันขอมีเธอไว้ก็พอ ขอเพียงได้รักเธอ รักนั้นคือการให้ ใจฉันคิดแบบนั้น แต่เธอนั้นไม่รักฉัน ฉันจะทำยังไง อยากเก็บเธอเอาไว้ แต่ใจมันก็รู้ดี อาจเธอไม่รักกัน แต่ฉันอยากบอกเธอว่าฉันรัก ฉันยังรักเธอ และไม่มีวัน จะหยุดรักเลย และจะขอ ยอมตายเพื่อเธอ ถ้ามันแลกกับการรักเธอ ฉันจะยอม ต่อไป อยากเก็บเธอเอาไว้ แต่ใจมันก็รู้ดี อาจเธอไม่รักกัน ที่ฉันอยากบอกเธอว่าฉันรัก ฉันยังรักเธอ และไม่มีวัน จะหยุดรักเลย และจะขอ ยอมตายเพื่อเธอ ถ้ามันแลกการรักเธอ ฉันจะยอม อีกต่อไป อันนี้ก็แค่คร่าวๆนะครับ แต่ว่าถ้าจะให้ออกมาเป็น เอ็ม วี ก็คง ขอสัก นิดๆ นิดๆไลค์ โอ้ย ตานอนยังน้อเด็กบ้านป่าเอ้ย ตื่นมาลุกดูหน่อยเด้อ ขอฝากไว้นิดๆนะครับ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดเจ็ด หกสามสี่ ห้าหกสามแปดนะครับ ทวนครับ ศูนย์แปดเจ็ด หกสามสี่ ห้าหกสามแปดนะครับ เบอร์นี้ ติดต่อได้ทุกวันนะครับ เว้นนะครับมีเว้น เวลานอนห้ามโทรมากวนครับ บายฝันดีกันทุกคนนะครับ